โยโย่ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมนี่ก็พบกันไปเช่นเคยเนาะกับทุนเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับผมวันนี้เราก็มากับเอ่อสูตร เช็คหน้าสิบครั้งนะครับผมแล้วที่เหลือก็สามสิบยาวนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับผมขั้นแรกเดี๋ยวเรากดที่เทอร์โบก่อนเลยเนาะ ไป สิบครั้งนะครับผม ขอลอง test สูตรนี้อีกรอบนึงนะพอดีว่าผมมีสองสูตรนะครับผมก็ สูตรนี้ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจก็ลองดูว่าจะเข้าดีหรือเปล่าเพราะว่าสูตรที่สองผม test ได้แค่ไม่กี่รอบเอง ก็ประมาณสิบ สิบห้ากว่ารอบก็ไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับสูตรแรกแล้วสูตรแรกโหหมาเยอะกว่านี้อีกอะ ไป สี่สิบบาท อันนี้ไปทีละสามสิบรอบนะครับผม อืมแล้วค่อยตัดสินใจเอาว่าคิดว่าตัวไหนเข้าดีกว่ากันแต่ว่าผมชอบตัวนี้นะ มันง่ายดีไม่ต้องมาไล่แบบ สอง step สาม step อะไรเงี้ยเนี่ยมันอยู่แค่สอง step อะเออแค่แบบเก็บวายแล้วก็ปั่นเช็คหน้าเอ้ยปั่นเก็บ เก็บเงินเอาเลยอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ซองแตกสวยนะ โอเค แล้วมันเท่าไหร่สามร้อยยี่สิบ สามพันสองร้อยนะครับผมถือว่าไวมาก ถ้าจะใช้วิธีนี้นะ ถ้าเกิดว่าจะเล่นตามวิธีนี้ผมแนะนำว่าห้ามลงเยอะนะครับผม ก็ลงแบบพอดีพอดีอะพอละ ลงเป็นเปอร์เซ็นต์เอาก็ได้นะครับผมจะได้ไม่เจ็บตัวเนาะจะได้ยื้อมันได้หน่อย โอเค สามพันสองร้อยสี่ห้าหก สามพันหกนะ เราปั่นไม้หนึ่งบาทเหมือนเดิมก็ได้นะไม่มีปัญหาสักสิบรอบไป เป็นการแก้บั๊กไปเผื่อปรับไม้สูงแล้วมันไม่พุ่งขึ้นให้เนาะแบบไม่ขยับอะ ก็เลยเอาไม้หนึ่งบาทมาแก้ขัดก่อนเพราะว่ามันน้อยด้วย อ่ะเกือบโดดนะ เดี๋ยวสามรอบ โอเค ไป ที่หนึ่งร้อยเลยแล้วกัน โอเค ได้อยู่นะเหลือเศษอีกหกร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเรา ไปต่อเลยแล้วกันนะครับผมสิบละ เอ้ยไม่ใช่ดิสามสิบเกือบเกือบเกือบ ทัดมานะครับผม สูตรมันเยอะมันหลงเป็นเรื่องธรรมดา โอเค วายมาโอ้โหก็ทองมาหมายหนึ่งร้อยนะครับผมได้มาสองพัน เป็นห้าพันแล้วนะ คุ้มคุ้มคุ้มได้กำไรอยู่ อ่ามาไหม โอ้โหเนี่ย my god เน็ตไปไรโอเคส้มมานะครับผม อ่าประทัดมา วายมาอีกสองตัว มาอีกนะที่ส้ม ขอสวยๆโอ้กับคูณสิบมันเนี่ย เรียบร้อยเข้าคูณสิบนะครับผม สามร้อยได้มาสามพัน สองแถวออกโคตรดี พูดเลย ดีมากๆ โอเคได้มาสามพันนะครับผม ไหลเอาเสือโดดนะอันนี้เราจะไม่หยุดนะเราจะเล่นต่อ จนกว่าเสือจะโดด เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกแต่ถ้ามันใกล้โดดแล้วอ่านนั่นไงเห็นไหมโดดแล้วจริงด้วยดีเราไม่ไปปรับไม้หนึ่งบาทนะไม่งั้นโดดไม้หนึ่งบาทแน่นอน แล้วเป็นประทัดด้วยนะ โอเคเข้าคูณสิบนะครับผมห้าร้อย ห้าพันไปดิ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองอ่ะหมื่นสองนะครับผมต้องนับนิ้วช่วยนะผมก็ ไปละสมองสมองตอนนี้นะดึกมากละ แบบโคตรง่วงอ่ะผมอะ โอเค ห้าพันนะครับผม เอาเป็นไม้หนึ่งบาทเลยแล้วกันเนาะ ไป ไปสิบรอบนะ วายมาได้ประทัด โอเควายมาอีก วายมาอีกวายออกโคตรดีเลย จากน้อยก็แตกง่ายอยู่ไม่แตกยากนะ โอเค ปรับไม้ละกันนะครับผมขอเป็นสี่ร้อยเลย มา ไปสิบเอ้ยสามสิบนะครับผม ลงลง ไอ้ที่ผมปั่นสิบรอบผมปั่น เก็บไว้ เก็บไว้นิดหน่อยอ่ะมันได้ไม่เยอะหรอกก็นิดเดียวจริงๆแต่ประเด็นหลักคือเหมือนเราแบบ เอาไว้แก้บั๊กอ่ะ สมมติว่าลงไม้สูงไม่ค่อยแตกใช่ไหมก็ลงไม้น้อยไปก่อนหนึ่งบาทปั่นไปสิบรอบ แตกดีก็ไปต่อเลยไม้สูง บางทีมันปรับสดๆเลยแล้วเราปั่นไปบางทีมันไม่เข้านะ โอ้โหง่วง ตีห้าตี ตีห้าเกือบหกโมงแล้วเนี่ย โอเควายมาสองตัว วายมาอีก เหลือสี่รอบ หยกมา โดดไป ไม่โดดโอ้โหเยี่ยเหลี่ยม โอ้โหมาไหมสองไม่มา ไปต่อแล้วกันสามสิบรอบเหมือนเดิมนะครับผมทบไป เพราะว่าวัวมันใกล้โดดเอ้ยทุยวัวผมว่าเสือมันใกล้โดดละ อ่ะเห็นไหม มาละเป็นส้มด้วยนะครับผมไม้สี่ร้อยด้วยประเด็น คูณสิบไหม อีกตัวเดียว ไอ้เหี้ยไม่คูณสิบ เก็บวายใหม่แล้วกันนะครับผมแก้บั๊กด้วยไป หนึ่งรอบ สิบครั้งพอ เราแค่เอาไว้แก้บั๊กเฉยๆนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เล่นบ่อยๆเวลาปรับไม้สูงๆจะรู้ว่ามันไม่ค่อยเข้า ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันต้องเลยมาเล่นไม้น้อยก่อน โอเค ไปใหม่ สี่ร้อยเลย แต่มันขึ้นยากจัดเลยอะ สามสิบรอบนะ โอเค เหลือยี่สิบห้ารอบวายมาอีกสองตัว วายค่อนข้างสวยอยู่นะ มีมาอีกไหมมาอีกตัวนะ โอเคมาอีก ก็ทองหลุดมาเยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่ออกสามแถวเอ้ยทุยสามแถวไม่ออกสามตัวเลยอะ ออกมาแทบทุกอันอ่ะสองแถวหลุดมาแล้วหนึ่งนะ วายมา เรียบร้อยเข้าซองโอ้โหเป็นถุงด้วยไม้สี่ร้อย ตัวแพงนะเนี่ย คูณสิบไหม อุ้ยมีโอกาส เรียบร้อยเข้าโอ้โหถุงคูณสิบสี่พันสี่หมื่นโอ้โหเฮียโคตรสวย แต่ตอนนั้นเล่นไม้ร้อยเข้าก้อนทองสองสองลายแล้วก็หยกลายหนึ่งโอ้โหเฮียแบบ เจ็ดหมื่นอะ โคตรสูงอะตรงๆ สูงกว่าตัวนี้อีกขนาดไม้หนึ่งร้อยนะ แต่แม่งด้วยความที่เป็นก้อนทองอะเนาะ แบบเอาจัดเลยอะ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าห้าพันเหรอห้าพัน โอ้โห ก็เอาเท่านี้แล้ว เอ้ยถูกละถูกละ <laughs> ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมเนาะถ้าหากใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย